สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชมพู่พัชชาในช่วงคุยกันวันใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการศึกษากันค่ะ เรื่องของการศึกษาถ้าเรามองกันในมุมที่แบบเป็นความเป็นจริงเลยนะคะคุณผู้ชมเด็กๆที่อยู่ใจกลางเมือง โอกาสในการศึกษาก็จะเข้าถึงได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แต่ถ้าหากเรามองออกไปล่ะคะ พื้นที่ที่ห่างไกลน้องๆ แต่ละคนบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนับ A ถึง Z บางคนยังไม่เคยได้เรียนเลย เพราะฉะนั้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะเขามีโครงการนำร่องหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะคะ ก็คือจากทางมูลนิธิครูถุงนอนค่ะ เขาจัดโครงการที่ชื่อว่าครูถุงนอนสอนหนังสือค่ะ ปีที่ผ่านมาเขาไปทำแล้วนะคะ ปรากฏว่าโอ้โหผลสอบเด็กๆ ได้รับการตอบรับอย่างดี คะแนนของน้องๆก็ดีขึ้นด้วย ปีนี้ก็เลยมาจัดกิจกรรมต่อค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ชมพู่พาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะ
จุดเริ่มต้นนี่จริงๆต้องลากยาวไปหลายปีที่แล้วนะเราก็ได้มีการคุยกันในหมู่เพื่อนฝูงแล้วก็ลูกศิษย์นี่แหละว่าการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็มีจุดที่ก้าวหน้าไปมากแล้วก็จุดที่ยังไม่ค่อยก้าวหน้านะถ้าเราดูกลุ่มโรงเรียนด้อยโอกาสเนี่ยก็จะมีจำนวนค่อนข้างมากเลยเราก็เลยคิดว่ามันทำยังไงนะถึงจะช่วยพัฒนาตรงนี้ได้ตอนนั้นเราก็คิดกลไกของครูอาสาที่คิดกลไกครูอาสาเนี่ยหมายถึงว่าคุณครูปกติเราก็มีนะเพียงแต่ว่าคุณครูปกติเนี่ยผมเชื่อว่ากำลังพลอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะถ้าเราดูจำนวนโรงเรียนด้อยโอกาสหลายพันโรงเรียนเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราดูจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนด้อยโอกาสเนี่ยมีจำนวนผมว่าหลักแสนนะฮะพอหลักแสนเนี่ยก็หมายความว่าจริงๆแล้วคุณครูที่อยู่ในระบบอาจจะมีไม่เพียงพอ ถ้าเกิดเรามีคุณครูอาสาที่สามารถที่จะมาช่วยงานคุณครูได้ในบางโอกาสเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นอาจารย์เนี่ยผมก็จัดค่ายอาสาทุกปีตอนนั้นเราก็ไม่มีอะไรเรามีลูกศิษย์เราก็ให้ลูกศิษย์มาแต่หลังจากที่มานั่งคิดกันดีๆแล้วก็บอกเอ๊ะถ้าเกิดเราทำตรงนี้เนี่ยเป็นกระบวนการเลยได้ไหมนะฮะบังเอิญว่าลูกศิษย์หลายท่านก็จบไปเป็นเจ้าของกิจการเลยบังเอิญโชคดีอีกว่า โรงเรียนในกลุ่มประถมเนี่ยกับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เปิดเหลื่อมกันเราก็เลยคิดว่าการที่เขาเปิดเหลื่อมกันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับเราเราน่าจะได้ครูอาสาจำนวนหนึ่งที่สามารถที่จะมาช่วยงานเราได้จริงๆเราก็คิดไม่ค่อยถูกนะอันนี้เราคิดถูกครึ่งเดียวปรากฏว่าครูอาสาที่เราเปิดรับจริงๆเนี่ยมาจากหลากหลายเลยทั้งคนที่ทำงานแล้วหรือคนที่เกษียณเนี่ยบางทีก็มาช่วยงานเราด้วยเรื่องครูอาสาก็เลยกลายเป็นกลไกหลักของเราว่าโอเคเรารับครูอาสาเข้ามาเราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนแต่ว่าเราดูแลเขาในช่วงที่เขามาสอนหนังสือนะครับแล้วเราก็ติดต่อกับโรงเรียนที่ด้อยโอกาส ช่วงแรกๆเนี่ยก็การหาโรงเรียนก็ยากนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ค่อยรู้จักใครเราก็เอา list ของโรงเรียนมาดู <laughs> นะฮะเราก็ไม่ได้มีงบประมาณมากเลยนะฮะเราก็พยายามเลือกโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ไกลมากจะได้ประหยัดงบประมาณเราก็ได้ไปได้โรงเรียนในกลุ่มจังหวัดอุทัยธานีตอนนั้นเราเลือกจังหวัดเดียวกันหมดเลยเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลได้ง่ายคือจัดค่าย1ค่าย2ค่าย3ก็อยู่ในที่ที่เดียวกันเพื่อประหยัดงบประมาณนะฮะ หลังจากที่เราทำไป 2-3 ปีเราก็เริ่มมีเครือข่ายตอนหลังๆนี่คุณครูอาสาที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยก็หาโรงเรียนมาเต็มเลยหลังๆเราก็มีโรงเรียนอยู่ในคิวเยอะมากนะฮะเราก็ได้ไปหลายจังหวัดมากขึ้นบางทีจังหวัดไกลๆเราไม่มีงบประมาณครูอาสาก็ไปหางบประมาณจากอบต.หรืออะไรมาช่วยนะฮะหลังๆเราก็ขยายขอบเขตของงานเรามากขึ้นเราก็หวังว่ากลไกของเราเนี่ยคงจะเป็นหนึ่งในกลไกหนึ่งบทบาทหนึ่งของเราก็คือเราอยากจะช่วยพัฒนากลุ่มโรงเรียนที่เป็นเป้าหมายของเราก็คือโรงเรียนเด็กประถมที่ด้อยโอกาสเพราะว่าการสอนของเราเนี่ยเราจะเป็นการสอนที่อยู่นอกหลักสูตรนะเราจะสอนเป็นพวกเสริมกิจกรรมต่างๆเข้าไปซึ่งผมคิดว่าในกลุ่มโรงเรียนเด็กประถมเนี่ยน่าจะมีความต้องการในส่วนนี้เพื่อพัฒนาความสามารถในการดำรงชีวิตของเขาในอนาคตแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีแมนเดตของเรานะในการพัฒนาครูอาสาของเราด้วยช่วงปิดเทอมเนี่ยเราก็พยายามหากิจกรรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของครูอาสาของเรานะครับโดยการจัดให้มีการ training เรื่องนู้นเรื่องนี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการสอนเด็กคนที่ชอบสอนเนี่ยและได้มีการพัฒนาศักยภาพเนี่ยก็จะสอนได้ดียิ่งขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่เราคิดไว้นะแล้วถ้าเกิด2อย่างนี้รวมกันได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราสามารถขยายผลได้ด้วยเนี่ยเราก็จะขยายผลได้มากขึ้นเราลองเคยตั้ง assumption นะว่าสมมุติว่า10มหาลัยหลักเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราสามารถหาครูอาสาจากมหาวิทยาลัยได้ปีละ100คนเนี่ยสมมติว่าครูอาสา1คนต่อนักเรียน10คนเนี่ยเมื่อกี้100คนใช่ไหม10มหาวิทยาลัยก็ได้1,000คนเราจะสามารถดูแลเด็กได้10,000คนเลยนะเราก็วางเป้าหมายไว้ถึงขนาดนั้นจริงๆก็หายากเพราะจริงๆหลายๆมูลนิธิหรือหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาอยู่แล้วเราก็เป็นกิจกรรมเสริมเข้าไปเราทำมา5ปีแล้วนะฮะอันนี้เฉพาะค่ายที่เรามาสอนนะแรกๆเราก็ทำเดือนนึงมั่ง2เดือนมั่งหลังๆเราก็ค้นพบว่าจริงๆเดือน2เดือนก็อาจจะยากหลังๆเราก็ทำค่ายสัก5วันแต่ทำบ่อยๆเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปอย่างที่เรียนนะครับอันนี้ก็ค่ายที่19เราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับเช่นตอนนี้มันมีธนาคารจิตอาสานะซึ่งดีมากเลยเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เราไปร่วมมีกิจกรรมหนึ่งที่มูลนิธิเด็กเราก็ไปสอนเด็กเด็กเปลี่ยนผ่านนะที่ไปเสริมกิจกรรมให้เขานะครับแล้วก็กิจกรรมในช่วงปิดเทอมที่เราเสริมศักยภาพของครูเนี่ยก็ปีละประมาณ 3-4 ครั้งผมคิดว่าก็ค่อนข้าง active นะสำหรับมูลนิธิเล็กๆอย่างเราครับ
จากประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วได้มีโอกาสทำงานกับองค์การภายนอกนะคะที่เข้ามาทำกิจกรรมที่โรงเรียนชื่นชมมูลนิธินี้มากเลยนะคะเขามีความเป็นมืออาชีพและมีความตั้งใจในการทำกิจกรรม ซึ่งเราดีใจมากเลยที่ทางมูลนิธิเลือกโรงเรียนของเราเป็นปีแรกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ให้ความเมตตานะคะมาเป็นครั้งที่2นะคะเพื่อมาเติมเต็มเด็กๆของเรา ซึ่งเด็กของเราส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะด้อยโอกาสนะคะในหลายๆเรื่องนะคะการศึกษานอกห้องเรียนนะคะเราถือว่าเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์โดยตรงนะคะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนกว่าการเรียนในห้องเรียนเฉยๆเพราะว่าเมื่อเด็กออกไปสัมผัสกับสิ่งภายนอกแม้แต่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันอยู่หน้าห้องเนี่ยเขาก็มีความกระตือรือร้นตื่นเต้นที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนนอกห้องเรียนได้ดีนะคะบางครั้งเนี่ยนอกจากการศึกษาในห้องเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเด็กๆมีความตั้งใจมีความประทับใจในตัวของคุณครูอาสานะคะแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างสนุกแล้วก็มีความรู้เมื่อการสอบโอเน็ตปีที่ผ่านมานะคะในเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ย ปรากฏว่าผลการเรียนเฉลี่ยนะคะค่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ยได้สูงเป็นลำดับที่1ของอำเภอซึ่งคุณครูภูมิใจมากเลยนะคะที่ว่าสามารถติดต่อประสานงานให้มูลนิธิครูถุงนอนเนี่ยได้มาให้ความรู้ได้มาสร้างจิตคติที่ดีให้กับเด็กๆนะคะไม่กลัวการเรียนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ มีความสนุกในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันสามารถนำไปใช้ในการเรียนของหลักสูตรของโรงเรียนได้ดีเลยค่ะ
วันนี้ผมก็มาเป็นครูอาสาสอนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนท่าบ้านหลวงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ ด้วยตัวกิจกรรมแล้วครับมันได้สอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับน้องๆตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ประถม 1 ถึงประถม 6 รวมทั้งได้สอนเรื่องของ Life Motivation นะครับก็คือการใช้ชีวิตบางส่วนสอดแทรกภายในห้องเรียนและรู้สึกว่ากิจกรรมมันมีระยะเวลาที่ยาวนานถึง 7 วันถึง 1 สัปดาห์ในการที่เราจะได้อยู่กับน้องๆได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องๆสอนน้องๆแล้วก็คอยให้ความดูแลน้องๆครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับผมในช่วงแรกที่ผมเข้าไปช่วงเช้าครับน้องก็เหมือนอยากรู้จักคุณครูว่าคุณครูมาจากไหน คุณครูแบบทำอะไรมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็กิจกรรมที่คุณครูจะเอามาสอนมีอะไรบ้างก็คือช่วงเช้านี้น้องๆให้ความสนใจอย่างมากเลยแต่ก็จะมีบางช่วงที่บางทีเราเหมือนสอนน้องๆไปแล้วน้องๆก็อาจจะมีรู้สึกเหนื่อยบ้างหรือรู้สึกตามไม่ทันบ้างซึ่งเราก็ต้องคอยโฟกัสหรือต้องคอยดูแลใกล้ชิดน้องๆครับเพื่อให้น้องๆสามารถไปตามกับบทเรียนที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับตัวผมก็เป็นคนเริ่มทำจิตอาสาตั้งแต่ช่วงมัธยมครับแต่ว่าก็ช่วงหลังๆก็เรียนแล้วก็เข้ามหาลัยแล้วก็มาทำอีกทีช่วงหลังจบมหาลัยครับตั้งแต่ปี 2021 โดยกิจกรรมที่ผมทำก็จะมีตั้งแต่การไปปลูกป่าสร้างปะการังหรือไม่ก็ไปทาสี ทำบ้านทำอะไรให้กับน้องๆครับสนามเด็กเล่นพวกนี้จนมาถึงมีงานจิตอาสาที่เราได้มาเป็นครูอาสาสอนวิชาภาษาอังกฤษกับน้องๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะมีคุณค่ากับน้องๆมากซึ่งโดยตัวเราเนี่ยไม่ได้จบครูมาก่อนครับก็รู้สึกว่าการมาทำอะไรอย่างนี้มันต้องอาศัยทั้งจิตวิทยาจิตวิญญาณของน้องๆแล้วก็รวมถึงตัวเราด้วยในการที่จะเตรียมพลังงานแล้วก็เตรียมเนื้อหาความรู้มาสอนน้องๆให้น้องๆได้มีความรู้นำกลับไปใช้แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีในของประเทศครับ
คือเราพยายามที่จะไปย้ำๆที่โรงเรียนเดิมๆประมาณสัก 2-3 ปี เพราะว่าการไป1ครั้งแล้วหายไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราก็อาจจะคัดเลือกสัก 4-5 โรงเรียนแล้วเราก็ไป ที่ผ่านมาผลการเรียนก็นับว่าดีขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างโรงเรียนนี้แล้วกันหลังจากที่เราทำค่ายไปปรากฏว่าโรงเรียนเขาสอบโอเน็ตภาษาอังกฤษที่1เลยนะอันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของเรา อาจจะไม่ใช่เพราะเราคนเดียวนะก็คงจะเป็นเพราะคุณครูของที่โรงเรียนด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่สร้างความตื้นตันใจให้พวกเราแล้วก็เป็นพลังให้เราทำต่อไปครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะคะว่านี่คือผลผลิตที่เราผลิตออกมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นปลายน้ำก็คือเด็กๆที่ได้รับความรู้จากคุณครู ส่วนต้นน้ำก็คือคุณครูที่มาสอนเด็กๆค่ะ และตอนนี้นะคะเราเปิดโครงการกับมูลนิธิครูถุงนอนนะคะ ที่จะเชิญชวนคุณครูทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่มาเป็นจิตอาสา ในเรื่องของการสอนน้องๆนักเรียนที่อยากจะได้รับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์นะคะ เพื่อเป็นแหล่งบ่มเพาะมันสมองชั้นดีในการขับเคลื่อนประเทศของเราต่อไปนั่นเองล่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคี และก็ความเอาใจใส่ในเรื่องของสังคมมาฝากคุณผู้ชมด้วย รับรองนะคะ ถ้าหากเราร่วมมือกันทีละนิดค่ะ ช่วยทำให้น้องๆเหล่านี้เขาเกิดความเท่าเทียม เกิดความรู้ในสังคมอย่างเท่ากัน ชมพู่เชื่อว่าไม่ว่าจะไปที่จังหวัดไหนๆทุกคนจะสามารถท่อง A ถึง Z แล้วพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งหมดนะคะ เรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทางนี้นะคะ ในช่วงของคุยกันวันใหม่ค่ะ อีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้ครู่เดียวค่ะ